สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็พบกับช่องของตุ๊กตาสาวน้อยล้องชานอีกแล้วเด้อ ເຊິ່ງມື້ນີ້ນ້ອງຕຸກຈະມາຂໍຂອບໃຈຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຈາກອັນຝັ່ງໄທອີກແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ເຮີ້ຍ ທຸກຄົນ ແບບຂອບໃຈຫຼາຍໆ ທີ່ແບບອີ່ຕົນອີດູນ້ອງຕຸກກັບນ້ອງກຸກກິກຫຼາຍໆເດີ ທີ່ຝາກເงิນມາໃຫ້ນ້ອງຕຸກກັບນ້ອງກຸກກິກຕະຫຼອດເນາະ. ກະຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆທຸກຄົນ ເຊິ່ງເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ອອກນາມຊື່ເນາະທຸກຄົນ ແລ້ວກະຮູ້ແຕ່ວ່າເປັນຄົນຈາກຝັ່ງໄທທຸກຄົນ. ຄືນ້ອງຕຸກຄິດວ່າ ຄືວ່າອັນແບບມີແຕ່ຄົນຮັກແພງ ກໍຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ຂໍຂອບໃຈຜູ້ທີ່ຝາກ ແມ່ນ FC ທີ່ຝາກເງິນມາໃຫ້ນ້ອງຕຸກນີ້ເນາະ ກໍຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ເຊິ່ງເພິ່ນກໍຝາກມາຈຳນວນ ກໍຖືວ່າຫຼາຍເຕີບທຸກຄົນ ເພາະວ່າມັນເປັນ 1,000 ເນາະທຸກຄົນ 1,100 ລະໃຫ້ນ້ອງຕຸກ 500 ໃຫ້ກຸກກິກ 500 ເນາະທຸກຄົນ. ເຊິ່ງ 500 ນີ້ມັນກໍເປັນເງິນລາວຈະຕົກຢູ່ທີ່ ເອີຍ 1,000 ນີ້ເງິນລາວຈະຕົກຢູ່ທີ່ 350,000 ກີບເນາະທຸກຄົນ. ນ້ອງຕຸກດີໃຈຂະໜາດເລີຍທຸກຄົນ ແບບສຳລັບເງິນ 500 ນະທຸກຄົນ ມັນມີຄ່າສຳລັບນ້ອງຕຸກກັບນ້ອງກຸກກິກຂະໜາດເລີຍ. ເຊິ່ງເຮົາທັງສອງກະຈະມາແບ່ງກັນເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ມັນຈະແບ່ງ ອັນນີ້ສາມໃບເນາະ ອັນນີ້ເປັນໃບລະແສນເດີ ນີ້ ໃຫ້ກຸກກິກ 100,000 ເນາະ ນີ້ ແລ້ວກະນ້ອງຕຸກ 100,000 ເອີຍ
ແລະ ແມ່ນບໍ່?
ໄດ້ຜູ້ລະ 200,000
ບາດ
ເອີຍ ໄດ້ຜູ້ລະ 175,000 ແລ້ວ 175,000 ແລ້ວເຮົາຈະໄປແຕກ ແລ້ວເຮົາຈຶ່ງຈະມາປັນດຽວເນາະທຸກຄົນ. ເຮົາໄປແຕກແລ້ວເຮົາຈຶ່ງມາປັນດຽວເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ກໍເປັນຈຳນວນເງິນທີ່ເພິ່ນຝາກມາໃຫ້ເດີ. ກະນ້ອງຕຸກກະບໍ່ມີເດີຫຼາຍເນາະທຸກຄົນ. ນ້ອງຕຸກກະຢາກ ແມ່ນ ຢາກເຮັດຄລິບຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະ ທີ່ຝາກເງິນມາໃຫ້ພວກເຮົາທັງສອງຄົນ. ເຖິງວ່າມັນຈະເປັນເງິນສຳລັບນ້ອຍສຳລັບຄົນອື່ນເນາະທຸກຄົນ, ແຕ່ວ່າມັນເປັນເງິນທີ່ແບບມີຄ່າ ແລະກະໃຫຍ່ຫຼວງສຳລັບນ້ອງຕຸກກັບນ້ອງກຸກກິກເນາະ. ເຊິ່ງເຮົາທັງສອງຄົນກະບໍ່ຮູ້ຫຍັງຊິເວົ້າເນາະທຸກຄົນ. ສິ່ງທີ່ພວກເຮົາຕອບແທນໄດ້ກະຄື ເຮົາກະເຮັດຄລິບດີໆໃຫ້ເພິ່ນເບິ່ງເນາະທຸກຄົນ. ກະຝາກທຸກຄົນຕິດຕາມນ້ອງຕຸກໄປຕະຫຼອດເດີ. ແລ້ວກະຖ້ານ້ອງຕຸກເຮັດຫຍັງຜິດໄປກະຂໍໂທດຂໍອະໄພເນາະທຸກຄົນ. ຄືແບບມີຫຍັງຢາກຕິນ້ອງຕຸກກະຕິມາໄດ້ເນາະ, ນ້ອງຕຸກຍິນດີພ້ອມທີ່ຈະຟັງ ແລ້ວກະພ້ອມທີ່ຈະປັບປ່ຽນເນາະ. ຖືວ່າມັນຈະເປັນເລື່ອງທີ່ນ້ອງຕຸກເຮັດຜິດພາດໄປແລ້ວກະຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳ, ແຕ່ວ່າຕໍ່ໜ້ານ້ອງຕຸກກະເຮັດດີກວ່າເກົ່າເນາະທຸກຄົນ, ເຮັດໃຫ້ດີກວ່າເກົ່າເນາະ, ກະພະຍາຍາມປ່ຽນຕົວເອງຕະຫຼອດ. ເຊິ່ງໃນມື້ນີ້ນ້ອງຕຸກກະບໍ່ມີຫຍັງເດີຫຼາຍເນາະ, ກະມາຂອບໃຈຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເນາະ ທີ່ເພິ່ນຝາກມາໃຫ້ນ້ອງຕຸກເນາະ. ນ້ອງກຸກກິກກະບໍ່ໄດ້ บ่ได้พากันไปไสเนาะทุกคน เพราะว่าโรงเรียนก็บ่ได้ไปทุกคน เพราะว่าโควิดเนาะ ซึ่งเพิ่นก็เอาคนมากักโตอยู่โรงเรียนน้องตุ๊กเนาะทุกคน ซึ่งคนที่แต่ก่อนเนี่ยแบบคนต่างแขวงเนาะ ย้ายมาเนาะทุกคน ย้ายมาเมืองน้องตุ๊กกะ เพิ่นกะอันนั้น เพิ่นกะมากักโตอยู่โรงเรียนน้องตุ๊กหั้นเลยเนาะ ก็เลยโรงเรียนน้องตุ๊กก็เลยบ่ได้ไปเนาะทุกคน ซึ่งน้องตุ๊กกับน้องกุ๊กกิ๊กเองก็อยากไปเรียนหนังสืออยู่ เฮากะขาดโรงเรียนโดนละ เฮากะปึกเนาะทุกคนเนาะ บ่ได้หยังเลย กะเนาะ กะจำเป็นเนาะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดเนาะ ถ้าน้องตุ๊กก็อยากให้ FC ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆ เด้อเนาะ เพราะว่าโควิดมัน
ระบาด
แม่น ระบาดทุกคน ปีก่อนนี่ว่าระบาด ปีนี้แฮ่งระบาดเนาะทุกคน ปีก่อนหั้นอยู่ลาว แม่น สายพันธุ์ใหม่มาอีกเนาะ แต่ก่อนหั้นอยู่ลาว ปีก่อนหั้นอยู่ลาวบ่เป็นเท่งเนาะทุกคน แอบจะบ่มีคนติดเลยเนาะ แต่ว่าปีนี้เท่งนะทุกคน
มีอยู่สองสี่ห้า
แต่ว่าอันชุดนี้เท่งเนาะทุกคน คนติดหลายๆ เนาะตอนนี้เนาะ
2,000
เออ แม่น คนติดหลายอะทุกคน เพราะว่าประเทศน้องตุ๊กก็เป็นประเทศน้อยเนาะทุกคน กะคนเริ่มติดหลายแล้วทุกคนตอนนี้ เฮากะอุกใจขนาดเลยทุกคน อุกใจขนาดเลย ซึ่งอุกใจว่าคนลาวจะตายหมดตอนนี้แหละ เพราะว่าคนลาวกะคนบ่หลาย คนน้อยเนาะทุกคน ก็เป็นประเทศน้อยแน่เนาะ กะมี FC เพิ่นถามมาทุกคน เพิ่นถามมาว่า น้องตุ๊กนี่นะ อยู่เมืองล้องชานนี่ อยู่ไสเนาะ คือน้องตุ๊กกะงงเนาะว่าอยู่ไส กะเดี๋ยวน้องตุ๊กจะอธิบายให้ฟังเนาะ คือน้องตุ๊กหั้นอยู่ประเทศลาว <laughs> แล้วกะอยู่แขวงไชสมบูรณ์เนาะ อยู่
แถวปากซัน
แถวปากซัน อยู่แขวงไชสมบูรณ์ อยู่เมืองล้องชานเนาะ บ้านโพนม่วง แล้วอยู่ภาคกลางเนาะทุกคน อยู่ติดกับเวียงจันทน์เนาะ กะบ่อยู่ติดเนาะทุกคน แต่ว่าอยู่แถวๆ เวียงจันทน์นี่แหละ แต่ว่ามันกะตั้งแต่บ้านน้องตุ๊กไปหาเวียงจันทน์ มันกะใช้ระยะทางขี่ประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือ 2 ชั่วโมงทุกคน ถ้าเป็นรถส่วนตัวนี่กะขี่บึดเดียวฮอด ถ้าเป็นรถโดยสารกะโดนฮอดเนาะทุกคน คือตอนนั้นน้องตุ๊กกับน้องกิ๊กไปเวียงกะ โอ้โห เมื่อยเนาะ ส่วนสิไปฮอดใต้ทุกคน แบบตากลมแบบจนสิวขึ้นเต็มหน้าเต็มตาเลยเนาะ โอ้ย ตอนนั้น
ตอนไปใต้
แม่น
หมดคืนเลย บ่ได้นอนเลย
แม่นทุกคน แล้วถามว่าตอนนี้อยากไปอีกบ่ทุกคน อยากไปอีกเนาะทุกคน ซึ่งเฮาไปตอนนั้นไปบึดเดียวหนึ่ง ก็ย้อนว่าโควิดนี่นะทุกคนค่ะ มันเฮ็ดให้พวกเฮาไปไสบ่ได้เลย กะน้องตุ๊กกับน้องกุ๊กกิ๊กก็ได้แต่อยู่ อยู่พุ้นก็บ่ได้ไปเลาะเนาะทุกคนเนาะ เฮากะได้กลับมาไว กลับมาเฮือนไวเนาะ ได้กลับมาก่อน กะได้ไปเที่ยวแต่น้ำของ แล้วกะได้ไปวัดหั้น แล้วกะอยู่เฮือนหั้นเนาะ ไปตลาดหั้นเนาะทุกคน กะน้องตุ๊กทีแรกว่าจะถ่ายตลาดแหละ แต่ว่าคนหลายทุกคน แบบมันเป็นตลาดห้างใหญ่ทุกคน น้องตุ๊กบ่กล้าถ่ายเนาะ เพราะว่าอายเขา แบบบ่กล้าจะถ่ายเลยเนาะทุกคน ก็เป็นตลาดใหญ่เนาะเป็นตลาดปากเซ ซึ่ง
ตลาดแขวง
ตลาดแขวงเลยวะ
ตลาดเมืองเมืองสุขุมา
เมืองสุขุมาถ้าน้องตุ๊กมีโอกาสน้องตุ๊กก็จะไปอีกเนาะทุกคน กะน้องตุ๊กก็อยากให้ทุกคนไปติดตามที่ช่องของอาย
ปาโอ
ปาโอ
พาซิว
พาซิวเนาะทุกคนปาโอพาซิวเนาะซึ่งน้องตุ๊กก็ลิงก์ซ่องไว้ให้สองซ่องเลยเนาะกะซอคลิปไว้เนาะที่น้องตุ๊กลิงก์ไว้ให้เนาะทุกคนกะ ให้ทุกคนไปติดตามเพิ่นเด้อซึ่งเพิ่นก็หาเฮ็ด YouTube เนาะทุกคนเนาะ น้องตุ๊กก็ช่วยสนับสนุนเนาะก็บ่ได้ช่วยแบบส่งเงินไปให้หรือช่วยหยังไปให้เนาะก็มีแต่ ช่วยแชร์ช่วยลิงก์ขึ้นให้เนาะทุกคนก็ฝากทุกคนไปติดตามให้เด้อให้เพิ่นผ่านกฎไวๆเนาะด้วยความหวังที่เพิ่นแบบ เพิ่นเป็นคนมักเฮ็ด YouTube ขนาดทุกคนแบบเป็นคนที่แบบมักในการแบบนั้นเนาะแบบ มักแบบนั้นแหละมักเกี่ยวกับ YouTube เนาะการน้องตุ๊กก็ช่วยสนับสนุนอย่าง <laughs> สนับสนุนอย่างเช่นแบบลิงก์ช่องขึ้นให้ช่วยแชร์ให้เนาะก็ฝากทุกคนติดตามให้เด้อให้เพิ่นผ่านกดไวๆเนาะทุกคน เพิ่นในคลิปได้ 2-3คลิปเนาะทุกคนเนาะเพิ่นก็ ได้ลูกก่อนเนาะทุกคนเนาะมีลูกแบบน่าฮักขนาดเลยทุกคน ซึ่งเพิ่นก็เรียนจบแล้วเนาะเป็นเพิ่นชื่อว่าไอรถเนาะทุกคนเนาะอารถเนาะชื่อว่ารถเนาะ ชื่อว่าไอรถเนาะแล้วก็
โอรส
โอรสเนาะชื่อว่าไอโอรส <coughs> โอไร <coughs> แฮมคอทุกคนโอ๊ยโอ๊ย
<coughs> นี่
<coughs> แบบนี้ว่า <coughs> นี่ทุกคนมาเป็นเงินแบบแสน <coughs>
อี
นี่ทุกคนนี่ก็เป็นเงิน ใบแสนเนาะเดี๋ยวน้องตุ๊กกับน้องกิ๊กจะไปแตกแล้วกับปั่นกันเด้อบ่ต้องยาว่าเราจะบ่ปั่นเดี๋ยวเนาะน้องตุ๊กกับน้องกิ๊กกับปั่นกันแน่นอนทุกคนเป็นเงินใบละแสนเนาะ
ไปปานละ
น้องตุ๊กเองก็ดีใจที่แบบมีผู้ใหญ่ใจดีคอยสนับสนุนเราตลอดทุกคนก็บ่ฮู้สิเว้าเนาะทุกคนเนาะก็ฮู้แต่ว่าขอบใจหลายๆเนาะที่คอยช่วยสนับสนุนเนาะแต่ว่าถึงแม้ว่าดนๆจะมีคนฝากมาให้น้องตุ๊กก็ภูมิใจที่แบบยังมีคนฮักที่คอยหวังดีนำน้องตุ๊กเนาะ ก็ขอขอบใจ FC หลายๆเด้อถ้าบ่มี FC นี่ก็น้องตุ๊กก็บ่ฮู้ว่าสิอยู่จังใดเนาะเพราะว่า FC ก็บ่ว่าจะยามทุกข์หรือสุข FC ก็คอยดีใจและให้กำลังใจน้องตุ๊กตลอดขอขอบใจหลายๆเด้อ กะคลิปนี้น้องตุ๊กขอตัวลาไปก่อนเด้อกะขอขอบใจผู้ใหญ่ใจดีที่ฝากเงินมาให้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสิ่งร้ายๆออกไปเด้อมี ขอให้อยากได้หยังก็ได้เนาะสมปรารถนาเนาะทุกคนเนาะกะ
แมน
ขอขอบใจหลายอีกครั้งเด้อขอขอบใจหลายๆบ่มีหยังทุกคนมีแต่คำขอบใจจาก เด็กน้อยอย่างพวกเราสองคนเนาะทุกคน ขอตัวลาไปก่อนเด้อทุกคนคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กกับ กุ๊กกี้คลิปต่อไปเด้อก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของ ปาโอ
ปาโอ
ปาโอหยังปาโอพาซิวเนาะทุกคนเนาะปาโอพาซิว
พาซิว
ก็อย่าลืมเด้อทุกคนเดี๋ยวเฮาน้องตุ๊กกับน้องกิ๊กขอตัวลาไปก่อนเนาะโอเค ทุกคนราตรีสวัสดิ์ตอนกลางคืนเลยจ้า บ๊ายบาย
ราตรีสวัสดิ์บาย